ขีปนาวุธนิวเคลียร์ข้ามทวีปของจีน รุ่น DF-41 หรือที่บางคนเรียกว่า Super Missile ตัวที่หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วทรงพลังขนาดไหน และมันเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาค และระดับโลกอย่างไรฟังให้จบเพราะผมจะใส่คำถามลุ้นๆตลอดทั้งสคริปต์ให้คุณคิดตามไปด้วย ถ้าสถานการณ์บีบคั้นจนต้องใช้จริงๆ ใครจะเป็นผู้ตัดสินอนาคตของเรา DF-41 เป็นขีปนาวุธ ICBM แบบ สาม ช่วงที่ใช้เชื้อเพลิงแบบแข็งถูกออกแบบ ให้ยิงได้จากทั้งซิโลใต้ดิน และแพลตฟอร์มเคลื่อนที่บนรถบรรทุกขนาดใหญ่ การประมาณระยะยิงของมันอยู่ที่หลายพัน จนถึงหมื่นกว่ากิโลเมตร นั่นหมายความว่าจากดินแดนจีน มันสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ทั่วทวีปและอาจถึงภูมิภาคที่อยู่ห่างไกลออกไปได้อีก แล้วคำถามคือเมื่อระยะยิงกลายเป็นอานุภาพเพียงปลายนิ้ว การคำนวณสัดส่วนความเสี่ยงของประเทศต่างๆ จะเปลี่ยนไปอย่างไร จุดที่ทำให้ DF-41 น่ากลัวคือการออกแบบให้รองรับการบรรทุกหัวรบหลายหัว พร้อมกันหรือที่เรียกว่า MIRV หัวรบหลายหัวในหนึ่งคนยิงเดียวนั่นหมายความว่าแทนที่จะต้องยิงหลายครั้งเพื่อโจมตีเป้าหมายหลายแห่งครั้งเดียว อาจกระจายความร้ายแรงไปยังหลายจุดพร้อมกันทำให้ระบบสกัดกั้นต้องรับมือกับเป้าหมายที่เพิ่มขึ้น และกับสัญญาณหลอกมากมายคุณเคยคิดไหมว่า ถ้าศัตรูต้องเผชิญกับหัวรบหลายลูก และกลุ่มอุปกรณ์หลอกล่อระบบป้องกันที่ทันสมัยที่สุดบนโลกจะพอต้านทานได้ หรือไม่หรืออาจจะล้มเหลวในบางจุดที่สำคัญ ในเชิงโครงสร้าง DF-41 มีความยาวเกิน สองสิบ เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง และน้ำหนักที่ออกแบบมาเพื่อทนต่อแรงผลักดัน สาม ช่วงทำให้มันสามารถแล่นข้ามระยะทางไกล และยังคงเสถียรพอที่จะปล่อยหัวรบขณะเข้าสู่ช่วงกลางอวกาศ ช่วงเวลาที่เรียกว่า เอ็ม ไอ ดี Cost คือช่วงที่ Bus หรือ Post บี โอ เอส ที Vehicle จะคอยปล่อย Re-entry Vehicles ลงสู่เป้าหมายต่างๆ งานนี้ ต้องการการนำร่องที่แม่นยำสูงหลายฝ่ายเชื่อว่าจีนผสานระบบนำร่องแบบเฉื่อยกับดาวเทียมเครือข่ายของตัวเองเช่น BeiDou เพื่อเพิ่มความแม่นยำแต่คำถามที่ตามมาคือ ความแม่นยำที่เพิ่มขึ้น นั้นนี้จะทำให้หัวรบขนาดเล็กลงแต่มีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่ และเมื่อเทียบกับ ICBM ของสหรัฐ หรือรัสเซียมันอยู่ในระดับไหน เรื่องการเคลื่อนที่เป็นอีกหนึ่งข้อกังวลสำคัญ เพราะ DF-41 สามารถติดตั้งบน TEL หรือรถ Transporter Erector Launcher แบบ สิบหก ล้อทำให้มันเคลื่อนย้ายซ่อนตำแหน่ง และกระจายตัวได้ความสามารถนี้ลดความเปราะบางต่อการถูกโจมตี ในลักษณะ Preemptive Strike ลงอย่างมาก แล้วใครจะตาหาได้เมื่อมันแยกย้ายเข้าไปบนถนนหรือตั้งหลุมซ่อนตามภูมิประเทศที่กว้างไกล ถ้ามีการยิงครั้งหนึ่งแล้ว หลายหัวรบกระจายลงไปทั่วแผนการป้องกันที่แม่นยำที่สุดจะมีทางรับมืออย่างไร มาดูมุมการเมืองกันบ้างหลายคนสงสัยว่าจีนพัฒนา DF-41 เพื่อการป้องกันตนเองอย่างแท้จริง หรือเพื่อส่งสัญญาณทางการเมืองว่า เรามีอำนาจที่สามารถตอบโต้ได้ นโยบายยับยั้ง Deterrence มักถูกใช้อ้างถึงเมื่อพูดถึงขีปนาวุธนิวเคลียร์แต่วิธีการสร้างความเชื่อถือในนโยบายยับยั้งคืออะไรถ้าศัตรูเชื่อว่าคุณสามารถตอบโต้ได้จริง การมี DF-41 เป็นคำตอบหนึ่งแต่มันจะนำไปสู่การแข่งอาวุธรอบใหม่ หรือไม่แล้วประเทศอื่นๆ จะต้องปรับนโยบายอย่างไร ลงทุนในระบบตรวจจับเร็วสร้างระบบต่อต้านขีปนาวุธมากขึ้น หรือหันกลับมานั่งคุยเอง เรื่องการลดอาวุธถามตัวคุณเองถ้าคุณเป็นผู้นำจะเลือกทางไหน ด้านเทคนิคหลายคนสงสัยเรื่องจำนวนหัวรบจริงที่สามารถบรรทุกได้บางแหล่งระบุว่ามีความสามารถสูงถึงหลายหัวแต่การบรรทุกหัวรบหลายลูกย่อมต้องแลกกับขนาดและพลังงานต่อหัวที่ลดลงซึ่งทำให้ความแม่นยำและบทบาทของอุปกรณ์หลอกลวงมีความสำคัญมากขึ้นการออกแบบจะต้องคำนวณสมดุลระหว่างจำนวนหัวรบความแม่นยำและอุปกรณ์ช่วยโจมตีเช่น Decoys หรือ Penetration Nest เพื่อหลอกระบบสกัดกั้นในมุมมองของนักวิเคราะห์การตัดสินใจว่าจะเอาหัวรบกี่ลูกใส่อุปกรณ์อะไรบ้างขึ้นกับภารกิจที่ต้องการจะสื่อสารต้องการทำลายเป้าหมายสำคัญหรือสอน หางความเชื่อมั่นในศักยภาพการตอบโต้ ถ้าพูดถึงการสาธิตความจริงจีนเคยนำ DF-41 มาแสดงในงานพาเรดทหารเพื่อสื่อสารกับทั้งประชาชนและต่างชาติ แต่ภาพที่เห็นในพาเรดอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องจริงคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดคือจำนวนหน่วยที่ประจำการจริงมีเท่าไหร่และระบบการจัดการการซ่อมบำรุงและการกระจายตำแหน่งอยู่ในระดับไหนนั่นเป็นเหตุผลที่ชุมชนระหว่างประเทศต้องเฝ้าดูสัญญาณจากภาพถ่ายดาวเทียมการทดสอบและการประกาศทางการทว่าข้อมูลหลายส่วนยังถูกปิดเป็นความลับแล้ว เราจะเชื่อแหล่งข่าวไหนได้เต็มร้อย ผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ไม่อาจมองข้ามได้เมื่อประเทศหนึ่งมีขีปนาวุธที่เคลื่อนที่ได้แม้จะไม่ใช่จำนวนมาก แต่ความยากลำบากในการตรวจจับและทำลายก่อนการยิงทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดใหม่เกี่ยวกับแผนการโจมตีเชิงปฐม First Strike และแน่นอนว่าการลงทุนในระบบป้องกันจะเพิ่มขึ้นตามมานำไปสู่การสะสมอาวุธและค่าใช้จ่ายทางยุทธศาสตร์ที่หนักหน่วงแล้วคำถามคือโลกของเราจะปลอดภัยขึ้นหรือยิ่งเสี่ยงมากขึ้นเมื่อทุกฝ่ายลงทุนมากขึ้นในอาวุธที่ทำลายล้างสูง อยากให้คิดด้วยนะครับว่าในมุมของคนธรรมดาเรื่องนี้มีความหมายอย่างไรต่อชีวิตประจำวันของเราหากเกิดวิกฤตความตึงเครียดระดับสูงภาวะเศรษฐกิจและความมั่นคงจะถูกกระทบอย่างไรการลงทุนด้านการป้องกันเพิ่มขึ้นจะไปเบียดบังงบประมาณด้านสาธารณสุขการศึกษาหรือโครงสร้างพื้นฐานหรือไม่ แล้วการพึ่งพานโยบายยับยั้งที่ขึ้นกับการมีอาวุธทำลายล้างสูงเป็นวิธีการป้องกันที่ยั่งยืนจริงหรือ กลับมาที่คำถามเชิงเทคนิคอีกครั้งเมื่อระบบนำร่องพัฒนาจนแม่นยำมากขึ้นการลดขนาดหัวรบเป็นไปได้แต่นั่นก็หมายถึงถ้าหัวรบมีพลังน้อยลงต้องพึ่งจำนวนและการกระจายเป้าหมายเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในทางกลับกันการพัฒนาระบบป้องกัน ที่สามารถสกัดหัวรบหลายลูกพร้อมกันก็เป็นไปได้แต่ต้องใช้ทรัพยากรและเทคโนโลยีสูงมากคุณคิดว่าทั้งสองฝ่ายจะวิ่งแข่งกันไปถึงจุดไหนก่อนที่ใครจะถอยออกมาพูดคุยกันจริงจัง ผมอยากให้คุณตั้งคำถามเหล่านี้ไว้ในใจระหว่างดูคลิปถ้า DF-41 ถูกใช้จริงผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรต่อภูมิภาคที่เราอาศัยอยู่ถ้าการยับยั้งด้วยอาวุธเป็นเหตุผลหนึ่งที่ช่วยรักษาสันติภาพนั่นหมายความว่าเราได้จ่ายราคาด้วยความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ขึ้นหรือไม่และสุดท้ายใครจะเป็นฝ่ายตัดสินชะตากรรมของคนหลายล้านคนในเวลาที่ตึงเครียดสุดขีด ก่อนจะจบผมขอสรุปแบบเข้าใจง่าย DF-41 คือหนึ่งในระบบขีปนาวุธระดับสูงที่เพิ่มความยากในการสกัดกั้น ด้วยความสามารถ MIRV และความเคลื่อนที่คำถามมากมาย ยังไม่ถูกตอบเช่นจำนวนที่ประจำการจริงความแม่นยำที่แท้จริง และนโยบายการใช้เมื่อเกิดวิกฤตสิ่งที่แน่นอนคือมันเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางยุทธศาสตร์ของภูมิภาคและโลก และเป็นประเด็นที่เราควรติดตามอย่างใกล้ชิด ไม่ใช่เพียงเพราะความน่ากลัวของเทคโนโลยี แต่เพราะผลกระทบต่อชีวิตผู้คนนับล้าน